สวัสดีครับชาวเน็ตครับ คนนี้เขามาขอร้องให้ ไอดอลขอร้องให้ตัดทรงเปิดข้างหลังวีคัท เปิดข้างหลังวีคัทเนี่ยให้ดูข้างหลังก่อนนะครับเนี่ย คือ ด้านข้างนี่จะเปิดออกสองข้าง แต่ข้างหลังจะให้เป็นวีคัทอย่างเงี้ยวีคัทเราก็เล็งจากท้ายทอยนี่แล้วก็ติ่งหูให้ได้สามเหลี่ยมนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู คือเขาจะเปิดข้างหลังวีคัทเราก็เอาริมใบหูเนี่ย ริมใบหูสองข้างเนี่ยเป็นแบบคือให้ ทำมุมสามเหลี่ยมให้ได้คืออย่างนี้นะครับ อันนี้คือจุดกึ่งกลางนะครับ ตั้ง90 องศาเนี่ย เราก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ยดูแล้วผมจะทำให้ดู นะดูนะครับ ปืด ปืด ปืดนี่ทำสามเหลี่ยมให้ได้อย่างนี้นะ พอมันจะไปร่วมตรงนี้เราจะเปิดข้างมารับพอดี ฝั่งนี้ก็ดูจุดตรงนี้นะครับเนี่ย ดูจุดด้านหลังเนี่ย มาเข้ากระมุมใบหูเนี่ยอย่างนี้ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่ให้ดูชัดๆเลยนะครับ ทั้งสองข้างเนี่ยทำมุมก่อนคือเปิดข้างหลังวีคัท ดูให้ชัดเลยนะครับผมจะเอียงให้ดู นี่ทำอย่างนี้ ถ้าสูงกว่าหู ก็ฝั่งไหนก็ต้องสูงเหมือนกัน อย่างนี้ครับนะ วิธีทำมันง่าย แต่ขึ้นแบบฐานรากฐานเนี่ยต้องขึ้นอย่างนี้เขาเรียกว่าเปิดข้างหลังวีคัท ชื่อทรงมันนะครับ ชื่อทรงเปิดข้างหลังวีคัทตัว V ก็คืออย่างนี้แหละครับเนี่ย ชัดแจ๋วเลย คัทก็คือว่าตัดออกกันแหละครับ คัท V cut V cut อันเดียวกันภาษาฝรั่งมันดิ้น เราก็เอาแค่สามเหลี่ยมซ้ายสามเหลี่ยมขวานี่ก็เข้าใจแล้วภาษาไทย นี่คือทำไมผมต้องเอามือไว้ตรงนี้เป็นเทคนิคคือถ้าเขาก้มไปหรือว่าเขาเอียงไปอย่างนี้มันไม่ได้ฉาก ทำอย่างนี้พอได้ฉากเสร็จเรามาดูนะครับ ด้านข้าง ตรงนี้ก็ต้องทำมุมให้ได้มาขนาดนี้ ด้านนี้ก็จะเปิดข้างรับพอดี ดูนะครับ ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวาให้เป็นแนวทางก่อน โดยใช้เบอร์0เนี่ยเป็นตัวตัด ครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้าง ให้ดูหน้าคนตัดก่อนว่า คนนี้รู้สึกจะเป็นหน้าเดิมๆนะ ใช่ไหมครับ
ครับ
เคยตัดทรงหีควายมาแล้ว
ครับ
เคยตัดทรงบ๊อบ undercut มาแล้วเนาะ
ครับ
วันนี้มาขอตัดให้เป็นวีคัทอีก ผมก็ต้องจัดให้ตามที่ผมอยากจัด นะครับ นี่ดูนะครับ ด้านข้างทีนี้ ด้านข้างนี่ผมก็จะใช้เบอร์ 0.1 นี่อย่างนี้ ดูนะครับ ใช้สวิตช์อย่างดีนี่ นี่สวิตช์ตัวนี้มันเป็นสวิตช์เมืองนอกใช้ยางรัดไว้นี่ดูนะครับ เอาตัวนี้มา เอายางรัดไว้นะ มันหลุดมันชอบเสียตัวนี้ชอบเสียสวิตช์ วิธีตัดก็อย่างนี้ครับ เปิดข้าง เราก็มองมุมนี้เลยมุมหน้าผาก มุมหน้าผากกับรอยโค้งตัววีนี่ให้เท่ากัน อย่างนี้นี่ ปึ๊บนี่เราก็เริ่มใช้โค้งลงมารับกับตัว V พอดี อันนี้ชื่อทรงเปิดข้างหลัง V cut นี่ โดยใช้ 0.1 เป็นตัวตัดด้านข้าง นี่ทำอย่างนี้นี่ แล้วไอ้ส่วนนี้มันก็จะมารับกันพอดีมันจะเข้ากันหน้าพอดีเลยดูนะครับ อันนี้คือวิธีการตัดผมทรง V cut ซึ่งผมเขาตัดมาแล้วเดือนหนึ่งซึ่งเขาตัดเป็นทรงสั้นทรงอเมริกันมา ทีนี้มันยาวมาแล้วเราเขามาอยากมาเปลี่ยนทรง เขาก็เอาทรง V cut เปิดข้างเขาบอกภาษาไทยแต่ภาษาฝรั่งเขาก็ว่า two way V cut two way ซ้ายขวาแล้วแต่เขาจะพูด ผมก็ว่าไป ตามอัธยาศัย ช่างคนอื่นเขาก็ทำเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ทำตามอัธยาศัยนั่นแหละครับ ก็ขอบคุณที่เขาขอมาเขาอยากเห็นตรงนี้นี่ดูผมตัดให้ดูด้านข้างทีนี้มาดูข้างอีก นี่ V อยู่ด้านหลังซ้ายขวา มาดูฝั่งนี้อีกนะครับดู ก็เช่นเดียวกันดูมุมนี้ ไหลลงมาใส่กับตรงที่เราตั้ง V ไว้เนี่ย ปึ๊ด ครับ จริงๆมันก็ไม่ยากหรอกก็เมื่อ 0.1 มันแทนหวีเล็กอยู่แล้ว เป็นเทคนิคของช่างอ้อน แต่คนอื่นเขาก็มีอีกหลายเทคนิคก็ไม่ว่าเขาหรอกครับ นี่เป็นเทคนิคง่ายๆอย่างนี้นี่ ทำให้ดูเลยนี่เผินหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นเพื่อที่จะให้มันรับกับตัววีตรงนี้หัวเป็นหลุมเขาก็กระแชกกระแชกนิดนึงอย่างนี้ ศีรษะคนไม่เหมือนกัน นี่ครับเขาเรียกว่าทรงวีคาร์ด เปิดข้างหรือว่าภาษาฝรั่งเรียกว่า True Way V cut ตัดสองข้างเท่ากันแต่ด้านหลังเป็นตัว V ผมด้านบนยาวเท่าไหร่ถามว่า เมื่อก่อนเคยตัดอเมริกันหนาอเมริกันบางลองทรงหวีลองอเมริกันมาแต่ตอนนี้ไม่ต้องตัดของเขาเลยครับพอดี หรือว่าเขาตัด skinhead มาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เดือนหนึ่งเรามาตัดแบบนี้ได้ทรงนี้ ครับนี่เสร็จแล้วครับเนี่ย ส่วนวิธีกันนั้นจะกันเหลี่ยมกันโค้งกันตัววีหรือกันครึ่งวงกลมแล้วแต่เราจะกันให้เขา แต่ผมจะสาธิตให้ดูแค่นี้ก่อน คือดูนะครับนี่ด้านหลัง ตัววีก็คือ ตรงท้ายทอย ให้มีรูปสามเหลี่ยมที่สวยเขาเรียก V ด้านคูณด้านคูณฐานคูณสูงให้มันเท่ากัน แล้วก็มาดูทางนี้นี่ โดยใช้เบอร์ 0.1 เทคนิค ถ้าเอาเบอร์อื่นตัดมันจะไม่สวยด้านข้าง ครับนี่เสร็จแล้วทีนี้ก็ ทางลูกค้าจะขอบคุณเน็ตไอดอลยังไงบ้างครับ ขอบคุณไปหาเพื่อนฝูงไปเบอร์โทรมีไหม ไม่มีเนาะ
ไม่ครับไม่บอกครับไม่บอกครับ
ไม่มี ไม่บอกเขาไม่ยอมบอก ถ้าไม่บอกผมก็เสร็จแล้วนะครับเนี่ย ครับมีตรงนี้นิดนึงผมก็จะใช้หวีใหญ่มาเก็บให้นี่เรามองเห็นแล้วนี่ ตรงที่มันเป็นขอบเนี่ยอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้สองข้างให้มองตรงๆเลย ครับผมขยับกล้องให้นิดนึงนะครับขอโทษนะครับ นั่นขยับให้ชัดๆเลย เพราะว่าผม ก็ต้องถ่ายทำด้วยพูดด้วยมันก็ยากหน่อยแล้วครับ นี่ตรงนี้มันเป็นขอบที่ไม่สวยเราก็ดูตรงนี้นะ แต่งขอบให้นิดนึง ปัตเตอร์เลียนมันก็ไม่เป็นใจ แต่งอย่างนี้ใช้หวีใหญ่นะครับหวีใหญ่นี่แต่งตรงไหนมันเป็นขอบดู channel A channel B มันเท่ากัน อย่างนี้อย่างนี้ สำหรับช่างอ้อนแล้ว มันก็ดูเหมือนจะไม่ยาก แต่คนที่ลองทำดูก็ให้ลองว่า เปิดข้างหลังวีคาร์ดดูให้รอบเลยนะครับนี่เสร็จแล้วครับนี่ให้ดูด้านหน้าด้านหลัง นั่นครับให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วผมจะ ขอกันตอนหลังแล้วผมจะไม่สาธิตการกันให้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับทรงตัดวีคาร์ดนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมจะให้ดูหลังจากสรุปไปเมื่อกี้นี้ว่าทรงวีคาร์ดวิธีตัดวิธีอะไรผมก็ให้ดูครบหมดเลยนะครับ ดูเลยครับนี่ให้ดูสองอย่างพร้อมๆกันนะครับ ปึ๊บนี่คือผมด้านหลัง เขาเรียกว่าทรงวีคาร์ดนั่นแหละครับคือเปิดข้างสองข้างแต่ให้ด้านหลังเป็นตัว V อันนี้คือสรุปว่าเสร็จแล้วนะครับ
ครับ
ยิ้มสักนิดนึง
ครับ
มีอะไรจะคิดถึงเพื่อนไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ครับ
เบอร์โทรมีไหม
มีแต่ไม่บอกครับ
มีแต่ไม่บอกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ